โอ้โถ
โอ้ย
หัวนี่
งามขนาดจ้ะ
คักขนาดเลยขาวจูนพูน
ขาวจั๊วะ นอนลงนะจ้า
เอ
หลังจากที่ขูดเปลือกออกแล้วเรียบร้อยจ้ะ
อ
ก็สิเอาไปล้างก่อนจ้ะ แล้วก็สิเอามาซอยจ้ะ พร้อมสิกินแล้วจ้า ใส่สาคูน้ำจ้ะพี่น้อง อ่า เติมน้ำจ้า เติมน้ำกะทิจ้ะ
ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อ
ไปมักน้ำหลายก็ใส่หลายจ้ะพี่น้อง
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า วันนี้ก็ฝนตกลิ้นจ้าสาวออนบ่ได้เข้าป่าหาขุดมันนกจ้า กะสิมานำเสนอเมนูเห็ดของหวานจ้าเห็ดของหวานมันนกจ้า ก็มาหลุดมาชมน้ำสะออนจ้า ล้างมันจ้า
วิธีล้างง่ายง่าย
ล้างแบบง่ายๆเลยจ้าพี่น้อง เอามันใส่กระตาแล้วก็ น้ำสีดเลยจ้ะ ออกดีดีเด้อพี่น้อง แล้วก็ง่ายบ่เสียเวลานำจ้ะ
เราก็ไปลูบอีกเทื่อหนึ่งคือเก่าหั้นล่ะ เรา
สีดออกแล้วก็ไปล้างอีกน้ำหนึ่งจ้ะ
เพื่อความสะอาดเนาะ
จ้า หลังจากที่เอา ล้างในกระตาแล้วจ้ะ ก็สิเอามาล้างอีกน้ำหนึ่งจ้ะ เก็บใส่กะละมัง ก็สิล้างอีกน้ำหนึ่งจ้า ก็สิเอาใส่หม้อต้มจ้าบัดนี้ เพิ่นว่า ต้มเอานี่ สิกินแซ่บกว่านึ่งจ้ะ ก็เลยสิต้มเอาจ้ะ ล้างเลยก็เอาใส่หม้อจ้า ล้างล้างสองน้ำจ้ะ น้ำแรกเอาใส่ยางสีด ล้างในกระตาเลยจ้ะ น้ำที่สองก็เอามาล้างอีกในกะละมังจ้ะ สะออนก็เลือกเอาตั้งแต่หัวสั้นๆจ้ะมาเฮ็ดของหวาน แต่ว่าหัวสั้นอยู่จ้ะ แต่ว่าก็หัวใหญ่หัวงามดีอยู่จ้ะ เรียบร้อยจ้าเหลือแต่ท่าให้หม้อฟดจ้าบัดนี้ หม้อกำลังสิฟดจ้า สะออนเอามันแก้วมาใส่น้ำจ้ะมันแก้วสามหัวจ้ะ ก็สิเฮ็ดใส่กันเลยจ้ะกับมันนกจ้ะ หม้อกำลังฟดจ้ะพี่น้องฟดดีขนาดจ้ะ รออีกสักครู่จ้ะเดี๋ยวสิเอาลงมา ขูด ขูดเปลือกมันออกจ้ะลอกเปลือกมันจ้ะ หัวสั้นๆอยู่จ้ะแต่ว่าหัวอ้วนดีจ้ะเอาหัวสั้นมาเฮ็ดของหวานจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เดินทางเข้าป่าหาขุดมันจ้าฝนตกจ้ะ ก็เลยอยู่เฮ็ดของหวานมันนกจ้ะมื้อนี้ เอาช้อนขูดจ้ะขูดเปลือกมันออกจ้ะ
ตอบอ่านบ่ได้ค่ะ
อยากมีแสงแหน่เด้อจ้ะ ขูดออกเรื่อยๆจ้ะ ขูดออกจนเกลี้ยงจ้ะพี่น้อง
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงลุงทิพย์ค่ะ ลุงทิพย์พ่วงเพชรเนาะค่ะ
ขูดออกแล้วก็สิเป็นอยู่ลักษณะนี้จ้ะ
สวัสดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะทางคุณฝนตกบ่ค่ะสวัสดีจำนงบัวบกอยู่ไสเนาะค่ะ
ขูดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าต้มเอานี่สิแซ่บกว่านึ่งจ้ะ
อยู่บ้านใดเนาะ
สะออนก็เลยต้มเอาจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจค่ะ
สิผุดีจ้ะพี่น้อง
โอ้มีแรงใจหลาย ดีใจหลายค่ะหมู่เขามารับชมหมู่เขามาเป็นหมู่ <laughs> ดีใจค่ะ
ขูดเอาเปลือกออกแล้วก็ขาวขาวจ้ะงามจ้ะ
สวัสดีเด้อค่ะ
หัวสั้นๆอยู่จ้ะแต่ว่าหัวใหญ่ดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีคุณจำนงบัวบกค่ะ อยู่ทางบ้านใดเนาะค่ะฝนตกบ่ค่ะทางนั้น เหนียวดีค่ะ
เหนียวดีเด้อจ้ะพี่น้อง
ทางบ้านยายท็อปฝนตกค่ะ ตกบ่ทันได้หยุดอยู่แต่เมื่อคืนเลย
เหนียวดีหอมจ้ะ นี่หัวใหญ่จ้ะ หลังจากที่ ขูดเปลือกออกแล้วเรียบร้อยจ้ะ ก็สิเอาไปล้างก่อนจ้ะแล้วก็สิเอามาซอยจ้ะ จ้าหลังจากที่ขูดเปลือกออกแล้วเรียบร้อยจ้ะก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกน้ำหนึ่งจ้ะ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็สิมาซอยจ้ะ มื้อนี้ได้มันแก้วใส่สี่หัวจ้ะ ผสมใส่กับมันนกจ้ะ ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็มาซอยจ้ะ เหนียวดีอยู่เด้อจ้ะ ขนาดเอาแต่หัวสั้นๆมาเฮ็ดของหวาน มีแต่หัวเหนียวๆจ้ะ
โทรมาหยังของคนสิมา
ก็มาฮอดขั้นตอนขูดบักพร้าวจ้ะ มื้อนี้ใส่น้ำกะทิเป็นบักพร้าวสดๆจ้ะ เป็นน้ำกะทิสดจ้ะ บ่แม่นน้ำกะทิกล่อง ของหวานมันนกในมื้อนี้สาวออนก็สิเฮ็ดใส่กับสาคูจ้ะ ก็เลือกเป็นสาคูสีเขียวจ้ะ มื้อนี้กวนสาคูแล้วแหละจ้า ต่อไปก็สิคั้นน้ำกะทิจ้ะ ถ้าน้ำร้อนก่อนจ้ะพี่น้อง
แกนตัวข้างในยาวๆ
อ้าว
มันจะขึ้นมาเฮ็ดไปสิขึ้นได้ปัญญา
คนน้ำกะทิก่อนจ้ะพี่น้อง
โอเคโอเคไป ลบ
มันสะออนบ่หลายก็เลย
ลบ
เอาน้ำตาลครึ่งโลจ้ะ
เออโทรศัพท์หาก็มารับเลย จะเอาไว้อันนี้โทรถึงมาไหน
คนจนน้ำตาลละลายจ้ะ คนไปเรื่อยๆจ้า มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหาขุดมันก็เลยถือโอกาสเฮ็ดของหวานมันนกจ้า มันที่ขุดได้มื้อวานจ้ะ หัวสั้นๆ สะออนเอามาเฮ็ดของหวานจ้ะ พร้อมสิกินแล้วจ้า ใส่สาคูนำจ้ะพี่น้อง อ่า เติมน้ำจ้า เติมน้ำกะทิจ้ะ
ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อ
ไปมักน้ำหลายก็ใส่หลายจ้ะพี่น้อง โอ้ย หน้าตาก็เป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ของหวานมันนกจ้า ใส่สาคูจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปหามาทำกินจ้ะพี่น้อง เอกของหวานมันนกจ้ะมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวออนนำแน่เด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ